การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้นักเรียนและครูได้นำเสนอผลงานด้านการศึกษาในห้วงปีการศึกษา 2566 นี้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้บริการด้านการศึกษาแก่ชุมชน 2 เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานและทักษะชีวิต มีความรับผิดชอบและเรียนรู้การทำงานร่วมกัน ซึ่งมีเป้าหมายดังนี้ 1 คณะครูและนักเรียนโรงเรียนพบพระวิทยาคม ในปีการศึกษา 2567 จำนวน 1,218 คน และครูบุคลากรจำนวน 72 คน 2 คณะครูนักเรียน ในเขตพื้นที่บริการอำเภอพบพระปีการศึกษา 2566 นะครับ ซึ่ง จะได้เข้าเรียน ส่วนหนึ่งที่โรงเรียนพบพระวิทยาคมนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้เสนอผลงานด้านการศึกษาและให้บริการด้านการศึกษาแก่ชุมชน ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดนิทรรศการเปิดบ้านวิชาการ Phobphra Open House 2024 Happy Learn Happy Life ขอเรียนเชิญครับ
ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิด นิทรรศการ บ้านวิชาการ Phobphra Open House 2024 Happy Learn Happy Life การจัดงานวันนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทางโรงเรียนพบพระวิทยาคม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา เรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน และนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ตลอดจนชุมชน ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนในทุกด้าน การศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเยาวชนไทย ทุกคนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาอย่างรอบด้าน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และฝึกทักษะการทำงานร่วมกัน สามารถวางแผนและแก้ปัญหาจากการทำงานในสถานการณ์จริง ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดนิทรรศการบ้านวิชาการ Phobphra Open House 2024 ในครั้งนี้ ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานบรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน นิทรรศการ เปิดบ้านวิชาการ Phobphra Open House 2024 ณ บัดนี้
ทุกคนเตรียมตัวนับ 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกับกิจกรรม Phobphra Open House 2024 Happy Learn Happy Life ในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านสมศักดิ์พรหมมาปลัดอาวุโสอำเภอพบพระเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ให้เกียรติเปิดงานในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ขอ
ตอนนี้ถ้าลูก
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงรำพัดจีนนะคะเป็น
และการใช้ระบบประสาทรับรู้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบูธของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะก็จะมี
ระยะเวลาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว
option เสริมก็คือ
การเปลี่ยนผ่านจากภาพในแต่ละตำแหน่งเกิดขึ้นขณะที่มือเราเคลื่อนแผ่นใสสลับแถบดำ
ขายยำขนมจีนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เด็ก
วัตถุในระยะเวลาอันสั้นและเนื่องจากเรตินาของ
รู้ในเรื่องของอัตราส่วน ในการทำอาหารค่ะ
จะรักษาภาพนี้ไว้ในช่วงเวลาอันสั้นหากมีภาพหลุดเข้ามาแทรกในช่วงเวลาดังกล่าว
อันนี้ก็เรียกยำอะไรครับผม
ยำขนมจีนค่ะ
สมองของเราจะได้ใช้ทั้งสองภาพเข้าด้วยกันให้เป็นภาพเคลื่อนไหวในลักษณะภาพติดตา ภาพติดตาเราจึงมองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
เรียบร้อยนะคะ
เห็นแล้วนึกถึงสมัยก่อนเลยนะคะ ตอนที่ยังไม่มีเทคโนโลยี ใช่แล้วค่ะในอดีตโลกที่ยังไม่ใช่ยุคดิจิตอลและไม่มี
ยำนี่มีอะไรบ้างส่วนผสม
มีก็จะมีพริกป่นนะคะ
เทคโนโลยี จากการนี้
แล้วก็น้ำตาลข้าวคั่วแล้วก็
การรู้เทคนิคนี้เราเรียกว่า
น้ำปลาร้า น้ำปลาแล้วก็จะเป็นพวกหมูยอพวกผักอะไรต่างๆค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมีประโยชน์และดูสนุกอีกด้วย วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะได้ทั้งความรู้และประสบการณ์ วันนี้พวกเราทั้ง3คนขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคนที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ
เดี๋ยวขอ